นะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อะทาสิเมอากาสิเมยาติมิตตาสักขาจเม เปตานังทักขินังทัชชาบุเพกตมนุสสระอันติณโอกาสบัดนี้จะได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา ทักษิณานุปทานคาถา ของท่านอาจารย์พระครูปรัตอาทิตย์อัฏฐ เวทีเนื่องในงานจากหนังสือ100เทศนาบูชาพระพุทธวรญาณ นำมาอ่านในงานของการสวดบำเพ็ญกุศลอัฐิของคุณแม่เสริฐศิวิศร เป็นราตรีคืนที่ 71 ประจำวันศุกร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 ในบางช่วงบางตอนตามสมควรแก่กาลเวลาเป็นลำดับสืบไปเพื่อเป็นการประคับประคองฉลองศรัทธา จากโยมเจนจีราลักเนอร์เยอรมันถวายมา500 บาทในวันนี้ได้รับปัจจัยเป็นที่เรียบร้อยขออนุโมทนาสาธุบุญด้วย ก่อนที่เราจะได้ฟัง สวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลศพ ตั้งไว้ เป็นการเทศนา ก่อนที่จะสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลศพนั้น จะกล่าวเป็นคาถารวบรวมประมวลมาบางช่วงบางตอน เพื่อให้เกิดสติปัญญาบารมีคุณงามความดี ต่อท่านผู้ชมและเป็นทิฏฐานุคติแก่ลูกแก่หลาน ทั้งหลาย ไว้เป็นแนวทางประพฤติและปฏิบัติให้ทราบชัดถึงความกตัญญูกตเวที ที่เราจะได้กระทำบำเพ็ญคุณงามความดีตอบแทนคุณ ของผู้ที่มีพระคุณในแต่ละวันนะฮะจะได้เสริมสร้างศรัทธาปสาทะความเชื่อความเลื่อมใส ในอันที่จะการคืนจะผ่านไปผ่านไป ก็เลยต้องการที่จะให้ท่านทั้งหลาย ได้มีส่วน ในการที่จะสดับตับฟังธรรมนั้นด้วยอันเป็นประโยชน์สติผล เหมือนกับการสั่งสมบุญไปด้วยและช่วยกันตามกำลังศรัทธาดังกล่าวมาข้างต้นนั้น ขออนุโมทนาเทศนาที่ว่านี้มีของดีอยู่5ประการหนึ่งอะทาสิเมท่านผู้นั้นได้เคยให้อะไรแก่เรา สองอะทาสิเม ท่านผู้นั้นได้เคยกระทำประโยชน์อะไรแก่เรา 3 ญาติแปลว่าเราเคยเป็นญาติกันมาก่อน 4 มิตตาแปลว่าผู้นั้นเคยเป็นมิตรเป็นเพื่อนสนิทเป็นมิตรสหายกันมา 5 สักขาสักขาที่นี้แปลว่าเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายได้ร่วมสุขร่วมทุกข์กันมาก็ดี ที่กล่าวทั้งหมดนี้ก็เนื่องจากว่าเราต้องบำเพ็ญบุญตอนเป็นๆจะได้เยือกเย็นสบายแต่ถ้าเกิดว่าประมาทพลาดพลั้งไปตายเสร็จแล้วไม่ได้ทำก็จะเสียดายดังนั้นถ้ามีชีวิตอยู่ก็ต้องหมั่นบำเพ็ญเหมือนโยมเจนเจรารักเนอร์เป็นเจ้าภาพเสาไฟต้นละ 5,000 นะหนึ่งต้นไว้ต้นแรกของโลกด้วยให้สว่างไสว นั่นก็เป็นบุญเรียกว่าปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินันแปลว่าบุญเป็นที่ตั้งของสรรพสัตว์ของญาติโยมท่านผู้ชมทั้งหลายในโลกนี้และโลกหน้าดังที่ว่าบุญเป็นเงาเฝ้าตามติด บุญเป็นมิตรในทุกๆที่ บุญคอยช่วยเหลือเอื้ออารี ห่างราคีปลอดโพยภัยบุญพิทักษ์บุญรักษาบุญนำพาพาสุขใส แม้ชีพลับดับล่วงไปบุญส่งให้ สวัสดีเหมือนที่เราเคยฟังอยู่เสมอว่าบุญ หมายถึง เมื่อเราสั่งสมบุญบุญนี่แหละจะเป็นเงาตามติดตัวเราไป บุญนี่เป็นของดีที่จะต้องทำบุญตามเราไปในทุกที่ บุญเมื่อเราทำแล้วเป็นเรามีติดตามตัวติดตามตน บุญกุศลจึงกลายเป็นว่า บุญ เป็นสิ่งที่เราจะต้องรักษา ภาวนาก็ต้องเจริญด้วย ดังนั้นเมื่อครบทั้ง5ประการนี้แล้ว ถ้าหากว่าในฐานะที่เราทำได้5ประการไม่ว่าจะเป็นอาทาสิเมอากาสิเมญาติมิตตาสขาก็ดีปุญญานิปรโลกาสมิงปฏิทาโหนิปันนินันก็ดี บุญ เป็นสิ่งที่จะต้องทำเพราะมันจะนำเราไปในตามเราไปในทุกๆที่ของมีค่าอย่างอื่นที่เรามีทิ้งทันทีเมื่อเราตาย แต่บุญไม่ต้องกลัวหายเป็นหรือตายก็เป็นก็มีอยู่จริงไม่ต้องกลัวโจรมาแย่งชิงเพราะความจริงบุญเราต้องทำเอง ดังนั้นถ้าเราได้ทำครบ5ประการดังกล่าวนี้แล้วกลายเป็นว่าเราก็จะกลายเป็นผู้มีบุญมีคุณมีค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ค่าของงานอยู่ที่การกระทำค่าของการกระทำอยู่ที่กระทำดีดังนั้นอันคนดีเมื่อตายแล้วเหมือนล่มใส่แก้วล้มหัก ผู้คนรักและลึกนึกถึงคุณอยู่มิรู้ คลายนี่ก็แสดงว่าด้วยความดีด้วยอานุภาพของความรักความปรารถนาดี ที่จะนำเอามาเป็น พวงมะลิมาลาบุผามาลัยมาอะไรตอนจากมาอะไรฝากตอน เข้าเมรุ นั้นหมายความว่าความดีนั่นแหละมันจะส่งผลให้เรา ไปถึงโรงพยาบาล บาปบุญทุนร้อนที่เราทำไว้นี่แหละจะเป็นส่งผลให้เราเกิดไปในแม้แต่อยู่ในเชิงตะกอน เรียกว่าเงินทองส่งได้แค่โรงพยาบาลใช่ไหม ลูกหลานส่งได้แค่เชิงตะกอนแต่บาปบุญทุนร้อนนั้นส่งไปยันปรโลกอย่างตะกี้ที่ว่าเนี้ย แต่อย่างน้อยพวงมาลาพวงหลีดที่รายล้อม หรือเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่เป็นพัดลมเป็นประโยชน์ส่วนที่ผลเป็นหม้อหุงข้าวเป็นช้อนเป็นหม้อเป็นไหนี่จะเป็นประโยชน์นั่นหมายถึงว่าถ้าทางหนองหญ้าไซเนี่ยคนตายหนึ่งคนสามารถตั้งตัวตั้งครัวได้เลย นั่นก็เป็นวิถีชีวิตของชาวคนลาวนะเขามีคตินิยมว่าเกิดชาติหน้าห้ามขาด ข้าวของเครื่องครัว เพราะจะไปไม่สามารถตั้งตัวตั้งตนได้ก็ต้องทำให้หมดเลยไล่ตั้งแต่ช้อนสากครกหมดเลย น่าดีแต่มาภาพเห็นชอบด้วยเคยไปเทศนาแล้วเห็นวิถีเขาแล้วแสดงว่าใกล้ชิดสัจธรรมอันนี้ก็เนาะก็ขออนุโมทนาด้วย แต่นั้นก็ล้วนให้เกิดความอบอุ่นนะด้วยรักด้วยอาลัยด้วยสายใหญ่ที่ผูกพัน ดอกไม้ทุกๆดอกนั้นก็คือความรักที่สร้างสรรค์ความดีนับอนันต์เพียรมุ่งมั่นตลอดมา ตระการทุกแห่งหนทุกผู้คนคร่ำครวญหา แต่ละดอกคือเหรียญตราคงคุณค่าของความดีนั่นแสดงว่าการที่เราได้ทำความกตัญญูกตเวทิตา ต่อบิดามารดาปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายที่มีพระคุณต่อเราล่วงลับดับขันไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้อันนี้แหละเขาเรียกว่าได้จารึกบันทึกคุณงามความดีว่า เมื่อเราเกิดมาทั้งทีก็ต้องทำดีให้ได้ จะจากไปทั้งทีก็ต้องมีดีติดตัวไปด้วยเหมือนเปลวเทียนมลายแท่งเพื่อเปล่งแสงอันอำไพชีวิตมลายไป ทิ้งสิ่งใดเหลือไว้แทนบ้าง ดังนั้นถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วล่ะว่าเทียนนั่นน่ะแสงดีมันอยู่ที่ไส้ พันไม้ชั่วดีอยู่ที่ผล คุณค่าแห่งความเป็นคนทรงตนด้วยผลผลิตงาน นั้นถ้าเรารู้อย่างนี้ว่าร่างกายของเราเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอนและไม่ประมาทรูปังจิรติมัจจานังนามโคตตังนจิรติรูป ร่างของเราแตกกายทำลายขันธ์ดับไปแล้วเนี่ย จะเหลืออะไรไว้เป็นอนุสรณ์ต้องคิดตั้งแต่บัดนี้เดี๋ยวนี้ เพราะว่าพฤษภกาสรอีกกุญชรอันปลดปลงโททนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมีนรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกาอันความดีทำไว้ถึงคราวตายจาก ก็มีคนอยากช่วยแบกช่วยหาม หากทำชั่วก็พาตัวตกต่ำ ถึงมี หน้าก็ต้องคว่ำเหมือนหอยโข่งหอยแครงอย่างนั้น ดีอยู่ที่ไหนทำไว้เถิดท่าน การบุญสุนทานจงหมั่นแสวง ถึงใครค่อนว่าก็อย่าระแวงทั้งที่มืดที่แจ้งก็ทำมันลงไป วิปโยคโศกใจอะไรรัก เมื่อเสาหลักหักลงปรงสังขารทิ้งความดีสร้างสมบ่มมานานเป็นรอยจานจารึกสำนึกคุณมาบัดนี้ไม่มีแล้ว ยายเสิร์ชตาแจ๋ว ไม่มีแล้วรอยยิ้มละไมให้อบอุ่นไม่มีเสียงเทศธรรมช่วยค้ำจุนไม่มีบุญได้สนอง ตามต้องการ เหมือนโพไซใหญ่ล้ม ตรมทั้งป่าฝูงนกกาอกสั่นขวัญบินหนีเมื่อแม่เสิร์ชล่วงลับดับชีวีความโศกีจึงทับถมเกินข่มใจ สิ้นโพเงินโพทอง ของเราอย่างบริสุทธิ์ใจสะดุดคิดมาน้ำตาไหล เมื่อเห็นแม่ มีรอยยิ้มก็อิ่มละไม แม้เศร้าใจ ก็คลายลง บรรจงอนิจจัง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้โดยย่อนำมาปรารภโดยมีเจ้าภาพโยมเจนจิดาลักเนอร์พร้อมครอบครัวเยอรมัน ทำบุญ นามปนะ เนื่องในงานสวด บำเพ็ญ กุศลอัฐิคุณแม่สดชีวิสอนนะอนุโมทนาสาธุบุญ ผู้ใดใครจะร่วมบุญก็ตามกำลังศรัทธาก็ไม่ว่าขอจารึกบันทึกไว้เอาละอนุโมทนาสาธุบุญอิมินากตะปุญเยนะด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีของคุณแม่เสริฐนี้และของพุทธศาสนิกชนตลอดทั้งพระลูก ทั้งสองและพระหลานหนึ่งองค์ตลอดทั้งเหลนหลาน ทั้งใกล้และไกล ให้เสียสละมาฟังธรรมมาสวดบำเพ็ญเดี๋ยวก็จะครบ100 วันนี้ไม่ถึง1 เดือนเหลืออยู่29 วันวันนี้71แล้วก็ลดลงไปนับถอยหลังเหลือ29 วัน ซึ่งจะไปตรงเอาวันเสาร์ที่16 มีนานู้นนะ ด้วยคุณงามความดีเหล่านี้ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคุณงามความดีทั้งหลายและความเสียสละ ความตั้งใจมั่นความสมัครสมานสามัคคีความดีที่กตัญญูกตเวที อยู่ในแห่งหนตำบลใดก็เจริญในกิจการงานหน้าที่อนุโมทนาสาธุเจ้าภาพศรัทธาดีก็ตามให้เจริญด้วยสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์บุญพ้น สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั้งใกล้และไกลปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นวิสัยแห่งธรรม ไม่เกินกำลังแห่งบุญจงสม ประโยชน์สมประสงค์สมปรารถนาทุกประการวิสัชนามาพอสมสมัยได้เวลาขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยปกาลชนี
สาธุ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะกุศล ธัมมา กุศล ธัมมา อัปยากตาธัมมา กัตเม ธัมมังกุศลายสเมสมัยเยกามาวจรังกุศรังจิต
ตัง
อุปานังโหติโสมนาสสหกตังญาณสัมปโยตังรูป รามนังวาสัทธารามนังวารสารามนังวาโพธาปารามนังวาธรรมารามนัง
วา
ยังยังวาปนารามปตาสเมนสมัยเยบันโตโหติอเว
เคโป โหติ
เยวานปนตาสเมนสมัยเยอันเยปิอันติปติ
จะสมุป
ปันนาอารมปิโน ธัมมาอิเมธัมมังกุศลา ปัญจขันธารูปัก
ขันโท
เวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโทวิญญาณ ขันโทตาตกตโมรูปัง
ขัน
โทยังเกณฑ์เจรูปังอติตานากตปาจุป นางอาจาตังวามบหิ ทาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหีนางวาปะเนตังวายังดุเรวาสันติเก วาปะเตกาจังอภิสัญโยหิตวาอภิสาคิเปตวาอายะเวจติโรปะคันโท สังกะโหอสังกะโหสังกะหิเตนะอสังกะหิตังอสังกะหิเตนะสังกะหิตังสังกะหิเตนะสังกะหิตังอสังกะ
หิเต
นะอสังกะหิตังสัมปโยโกวิปโยโกสัมปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอสังกหิตังจะปัญญติโย ขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปวคารปัญญาติเกตาวตาปวคารานังปวคารปัญญาติสมัยวิโมตโต อาสมัยวิโมตโตกุปธรรมโมอกุปธรรมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาบามโป อนุรังกนะ
ปาโป ปุตุ
ชนโกตระปวนปโยปรโตอปโยปรโตปาปังกัมมโนอปาปังกัมมโนนิยโตอนิยโตปฏิปะนโกเปเลติโต อะระหะอะระหะตายปฏิปันโน ปุกกโร อุปรามบันติสัน
จิกา
ตปรมาเตนาทิยามันดายโยสัจจิกาโถปรมา
โตตโต
โตโปกโรอุปรามบันติสาจิการตปรมาเตนาตินาเหวังวาตา
เป
อาชานาหิเนกหังอันจิโปกโร อุปรามบันติสา
จิกา
ตปรมาเตนะเตนะวันตะเรวันตามเปโยสาจิการ
โต
ปรมาโตตโตโสโปกโรอุปรามบันติสาจิการตปรมาเตนะทิเมจา เย เกจิกุศลาธัมมาสัพ
เพ
เตกุศลโมลาเยวาปนกุศลโมลาสัพเพเตธัมมากุศลาเยเกจิกุศลาธัมมาสัพ
เพ
เตกุศลโมเลนะเอกโมลาเยวาปนกุศลโมเลนะเอก
กมูรา
สัพเพเตธัมมากุศลา เหตุปัจจโยอารา มณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจ
จโย
สมนันตรปัจจโยสหจานตปัจจโยอัญญมัญญปัจ
จโย
เนจยปัจจโยอุปเนจยปัจจโยปุเรจันตปัจจโยปัจจ
ชา
ตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปังกปัจ
จโย
อาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยจานะปัจจโยมาคปัจ
จโย
สัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาติปัจจโยนาติปัจจ
โย
เวงกันตปัจจโยอเวงกันตปัจจโย เอาผ้าไตรมาชักบังสกุลให้แม่
รอดมาดีรอดมา
รอดมา วางทับข้างล่างเลย วางทับข้างล่างเอาเงินออก เอาเงินออกในผ้าไตรอ่ะ อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุจันติเตสังอุปตโมสุโก อาชิรังวัตยังกายโยปัทวิง
อธิเสสติ
จุโทอเปตวิญญาโน นิราตังวะการิงกรัง ซองมา ถวายองค์ละซอง กดน้ำ ยะถาวะริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจาอันโทปนรโสยตามณิโช ติระโสยตา
สัพพีติโย
โย วิวัญจันตุสัมปโร โค วินันตุมาเตภวัน
วัน
ตรายโย สุขีติกายโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังอุ
ทาปัจจาย
โน จันตารโอ ธรรมาวันตันติอายุวันโนสุขัง ภาลา ทาสิเม อากาสิเมยะอันติเมตาสกาจะเมเปตานังตัง
กินัง
กาจาโบเบกตมโนตรังในรุนังวาโสโก วายาวัญญาปริเต
วนา
นตังเปตานมันตายเอวังเตตันติยันตโย ยัญญโกตากินา
ตินาสังฆา
มิสุปฏิติตาเตียงกราตังอิตายานสถานะโตอุปกาปฏิโสยติธรรมโม
จะยัง
นิตาสินโตเปตานโปจาจักตาหุรารามบรัญญเบง นมโนมบเตนางโตเม ปุญญังปัสสุตาพนามบการติจยสินตินตนังรามบังโตติปกยังสุขัง
พรัง
สิริอายุจวันโนจะโภกังวนเตียจยสวานสัตวานสาจะอายุ
จะชี
วสิเตียมภวันตุเตมภวันตุสัมปมังครังรังคันตุสัมปเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัมปมัง
ครัง
รังกันตุสัมปเทวตาสัมปธรรมา นุภาเวนัสตาโสติภวะ
ตุเต
ภวตุสัมปมังครังราคันตุสัมปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภาวันตุเต สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิด
แก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมด
ทั้งสิ้นเราเทียนบุญกุศลของเราให้หมดด้วยกันเวลา
จงเป็นสุข
เป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัปยาปัจจาจงเป็นสุข
เป็นสุขเถิด
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนถึงกันและกันเลยอโรคาจงเป็นสุข
เป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความเจ็บไข้ลำบากกายลำบากใจเลยอนิกาจงเป็น
สุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังบริหารันโต
จง
มีความสุขกาย
สุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ไปทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลาย
ท่านได้สุข
ขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าเป็นสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นจาราพุจา
ที่เกิดเป็นอันทชา
ที่เกิดเป็นสังเสตจาที่เกิดเป็นโอปปาติกาจงมารับส่วนกุศลผลบุญในตนตัวทุกตัวสัตว์เตนิทังโนยาทินัง สุกิตาโหนตุยาทโย เดชะบุญกาทานศีลภาวนา
ทั้งสามประการ
ทุกอย่างธรรมาฟ้าดินเป็นพยานข้าก็อธิษฐานอุทิศ ผลบิดรมารดาปู่ย่าตายาย ครูปัจจามบุพการีชนญาติมิตรเพื่อนบ้านลูกหลานทุกคนจงได้รับผลกุศลทั่วหน้า
เจ้ากรรม
นายเวรก็กรรมทำเกณฑ์จองเวรกันมาโปรดจงร่ำรู้อนุโมทนา ชาตินี้ชาติหน้า อย่าจองเวรกันสัพเพสัต
ตา
สัตว์โลกเกิดมาแตกต่างสายพันธุ์รักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันดังนั้นยง
เห็นใจกัน
อกเขาอกเราอินพรหมยมยานเทพาอารักษ์เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่
เจ้าทาง
เจ้าตึงเจ้าตาโมทนาบุญเราสุขสันต์นาวจงทั่วกันเถิด